สาวทิพย์เล็งรถมา เฮาจะออกไปตลาดกันเนาะ ตอนนี้ โอ้ยา พังพัง อันนี้บ่ให้เข้าอยู่ในหวะ ป้านเดี๋ยวนี้หวะ เต็มพัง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  ให้เฝ้าอยู่บ้าน <laughs> สวนเฮาออกไปตลาดเช้า เช้าก็บ่เช้าแล้ว เดี๋ยวนี้ 8 โมงแล้ว 8 โมงไปแล้ว เฮาจะไปตลาดหยังทิพย์ หนองแมงดา โอ้ อากาศดีมากๆ เลยพี่น้อง แบบเย็นเนาะ ตอนเช้าจะมีลมแบบเบาๆ เย็นสบาย เฮาก็มาฮอดตลาดแล้วเนาะ อันนี้เขาต้มหยัง อยากกินก็ซื้อมา ใหญ่มาก อันนี้ในมีหยัง
ข้างในเป็นหยัง ข้างในมัน
โอ้โห เจ้าของมันใส่ซะโหใน
อันนี้ดอกซอหวะ
แม่น บ่แม่นติ โอ้ คือสิแม่น ดอกซอ
อันนี้ในมีหยัง อ้าย
ดอกซอติ
ทางในมีหยัง
ยังว่า
อ๋อ หรือว่านี่มันถั่วเหลืองวะ อันนี้เหนียวเหนียว
ดอกซอ
ตัวนี้เด้
อันนี้มันอันข้าวต้มถั่วเหลืองติ
ปกนี่เนาะ
เอา
ไปเบิ่งให้เพิ่นก่อน บ่ฮู้ทางในอันนี้ สบายดี อันนี้แม่นอันน่ะมันต้นบ่ อ๋อ ขนม เฮ้ย แซ่บแม่นน่ะ อันนี้แม่นหยัง ตัวนี้แม่นมันต้นบ่เอ้ย ก้อนเท่าใดก็ เสียให้ เอา 5,000 อะไรจะเอาอยู่ อันนี้วะ เอาอันนึงไหม เขาจะมากินเอาอันนึง เคยกินนะ
เคยซื้อนี่น่ะ
โอ้
จะเอาเลย
เออ เคยเอาอันนี้ เอาแต่มันต้นเลย ตลาดก็ใหญ่เนาะ หลายอย่าง อันนี้โซนขายอาหารของกิน แต่ว่าผักประเภทซี้นแม่นหยัง แต่น้องเปียก็ซื้อแต่อาหารตอนเช้าเนาะ ซื้อหน่อยหนึ่ง เข้ามาหน่อยหนึ่งซื่อๆ น้ำมันนี่ซื้ออยู่ไส
ซื้ออยู่ โอ้ สนใจนี่กินแบบสิบไทย
อ๋อ
กินละเต้
เออ เอาก็ โอ้ น่าแซ่บ อ่อน
โลเท่าไหร่อะ
เลือกเอาตัวน้อยนี่แม่ ตัวน้อยนี่อ่อนนี่
นี่ก็เอาเต้
อ๋อ
มาแซ่บแซ่บว่ะ เอา 2 โลเนาะ
2 โล
ใส่ฮอด 2 โล
กับซุป โอ้ย งามแฮง คือของที่เฮาซื้อเนาะ เลาะตลาด ซื้อไปเพิ่มหน่อยนึง แต่ว่าตอนนี้เฮาจิมากินข้าวปุ้นนำสาวทิพย์เนาะ ในขณะที่เฮารอกินข้าวปุ้นอยู่ น้องเปียก็จิขายขนมมันต้น
น้ำประทันดื่ม เอาน้ำดื่มแต่ของไทยเนาะ น้ำดื่ม เอามันโลเนาะ
เทป ใช่ไหม
จ้ะ กิน กินเลย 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 เอาตัวนี้หนึ่งพันได้
น่าแซ่บจังเลยพี่น้องนี่ มันจะมีตอนเลือด
กินแต่ปลาแดก แต่บ่กินแต่ปลาแดก
ก็กิน กิน กินได้ เจ้าหน่อยหาจิปนเอง ได้มาแบบสอนๆ เลย ถ้วยก็ใหญ่เนาะ เต็มเลย จังได๋เขาถามว่า เปียไปหยังแล้วก็
เนาะ เขาถามมื้อนี้ มื้อหน้า มื้อนั้น มื้อวานนี้
ไปซื้อน้ำมันบ่ ลองเบิ่งซื่อ
下午菜，下午菜，等下我回去，然后再问老板，他们想吃什么，要吃什么，然后下午再去买。好，好，好，好的，好的，好，好。
น้องเราซื้อหยังมา
ซื้อกระรด
อ๋อกระโหลกสีขาวหั่นหวะ เออคนจีนมักกินอันนี้สุดเลย
ค่อยก็มักคือกัน
มาละน้องเจ้าก็
แกงเฮ็ดต้มแกงมันหวาน
นี่หยัง อาลังมากินตลอดเด้
หืม
มันแซ่บ
กินตลอด ยกเว้นช่วงอาทิตย์ละบ่เปิด
เออ แซ่บแฮงเนาะ กินแบบคำใหญ่ๆเลย บ่สนใจผู้บ่าวแถวนี้ <laughs> หอมอ่ะข้าวต้มที่เฮาซื้อเมื่อกี้เนาะบ่ฮู้ว่าทางในมีหยังถามพ่อค้าก็ว่าบ่ฮู้ <laughs> บ่ฮู้ว่ามีหยัง โอ้ลองไข่เบิ่ง
หลายสั้นด้วย
เออตอนนี้เฮาก็มาฮอดอยู่ห้องกันแล้วเอ๊ะแม่นป้าวะมัน
แม่น ใส่อันสิ้นหมู
โอ้ย
เรื่อง
โอ้
สิ้นหมูแซ่บ
คือจิมีน้ำมัน อ่ะลองชิมเบิ่ง ที่จริงก็กินอิ่มแล้วกินข้าวปุ้นเลยแล้วก็กินขนมอ่ะนะ <laughs> มันต้นนั้นค่อยกินหมดผู้เดียวนะว่าล้างก็บ่กิน อืมใช่หวะ คือว่ามีเป็นนัวมีหยังค่อยบ่มักปานใด
นัวก็ใส่เกลือ
อืม กินแม่
แกงไข่
โอ้จิไข่แล้ววะ
จับ
อืม <laughs> จะได้เห็นหยัง จิแต่งกินอาหารสวยวะ
แม่จีซี
โอ้
จีแล้วก็ทุบๆๆแล้วก็
กินเออ
แล้วก็เฮ็ดอันน้ำปั่นใส่มะนาว
<laughs> โอเค คลิปนี้เฮากับอาลางขอลาพี่ๆไปก่อนเด้อ ต่อไปเฮาก็จะได้แต่งกินแล้วเนาะพบกันในคลิปต่อไป บ๊ายบาย